มือนะครับให้การแสดงลำตัดคณะหวังเล็กเสียงทองนะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
มาระยูใส่ต้มหูระยาไอ้มาระยูใส่ต้มหูระยายืนแรกแขกมารักกตาปนรำไป
มาริยูใส่ตำหูระยา
มาระยู มาระยูใส่ต้มหู
ใส่ตำหู
ระยายืนแรกแขกมา
ระยายืนแลแขกมา
เอ เฮ เฮ
เฮฮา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 
โอสลามลาตวนสลามลาตวนควรหรือไม่ควรแล้วก็แล้วแต่คุณลุงคุณป้าคุณอาแก่ๆค่อยฟังกระแสเสียงผมว่าลำตัดชื่อดังผมขอตะเบะไปตามระเบียบจงนิ่งจงนั่งจงฟังเงียบเงียบมาถึงจะเรียบร้อยดีลำตัดห้องผมเคยแข่งขันกันครึกโครมมีบางท่านนี่ก็ยังนิยมว่าครึกโครมสนุกดีแต่มีบางคนแล้วก็บ่นว่าหยาบไม่สุภาพเพราะหูลำตัดที่ดีแล้วเขามีกันอยู่เลือกดูแต่คณะดีๆเฮโฮ บิลเลสิมารอสู่กิยานาเด
เฮโฮ พิเลสิมารอโซกิยานาเฮ
ดุลกิยามามาดุลกิยามามากิยานาเด
ดิลกิยามามาดิลกิยามามากิยานาเด
อย่าดีมดีมนาดีมในวิรุสัมบา ดีมดีมนาดีมในวิรุสัมบา อารัมละสมารากาวสักดินานาดีเอ เอ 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 รักละกตานิโวย รักกตานิวาเฮ้ยรักละกตานิโวยรักกตาปนรำไปพวกผมมากันแล้วครับเรามาจากไม่ไกลพวกผมมาแล้วครับเรามาจากไม่ไกลไกลฮันเลวังกา ฮันเลวังกาหวังเล็กเสียงทองลูกชายของแม่จรันเสียงทองเข้ามากันแล้วครับคุณนาย
มาลยูใส่ตำหูละยา มาลยูใส่ตำหูละยา มาแลแขกม แล้วก็ตาย
ครับผมก็เอาละก็ลำตัดก็จะมีการ
นี่เสร็จแล้ว อันนี้ผู้หญิงเลย
ขึ้นนะ
นึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ววันนี้
จะขึ้นไปไหนจะลาแล้ว
ได้ สักนิดหน่อยสักนิดหนึ่ง
เหรอ
ถึงวันสัญญา เออ จะมาให้ท่านชม อย่าอวดดีนะไอ้บังโดนรำจังๆจะไปนั่งระทม
วันสัญญาเ
จะมาให้ชมมาถึงวันสัญญา จะมาให้ชมอวดดีนะบังโดนรำจังๆไปนั่งระทม
ถึงวันสัญญา ถึงวันสัญญา มาให้ท่านชมอวดดีนะบางโดนลำจังๆจะนั่ง ว่ายืนซองร้องขยับฉันบอกสุภาพหญิงชาย
สดับฟังตั้งใจในข้อไข่คารม
ฉันลองถามเพื่อนสาวว่าเขาเป็นลาวหรือเป็นไทยอ๋อเป็นแขก
ฉันพิสะเพ่งเล่นไปฉันนึกว่าใครเข้ามาคม
แท้ๆก็พวกของเราเองเป็นหลานลุงเพ็งป้าเมา
แกเคยไปมาหาเราเคยกินข้าวกินขนม
ว่าอย่างไรกันละจ้าพี่จ๋า
เป็นไงจ๊ะ
เรียกเพราะๆหน่อย
นี่เรียกเพราะวันนี้อย่างอื่นไม่ได้วันนี้ต้องเรียกเพราะหน่อย
เลยจ้า ว่าอย่างไรกันละจ้าพี่จ๋าปีนี้ทำนากันบ้างหรือเปล่า
นะ แหมว่างๆไปเที่ยวบ้านเราน้องมีปลาเก๋าปลาส้ม
มีทั้งปลาโลกปลาร้ามีกระทั่งปลาทู
มีทั้งลูกเกดเม็ดสาคูเอามาให้ดูให้ชม
ว่าเชิญไปเที่ยวที่บ้านของฉันฉันมีน้ำตาลอยู่3 ซอง
ฉุนจัง ฮะอีนี่ยัง ว่าฉุนจังกำลังเป็นฟองอะลองช่องหน้าชม
พี่กินแล้วพี่จะต้องเมาเมื่อดังกันเหล้าแม่คง
เฮ้ยฉันทำสนิทปิดโอ่งไม่เบ็นข้องออกโสมม
ทำไมจ๊ะ ต้องมีกลับมาให้แก้มมามีของแถมมาให้เสร็จ
มีเปรี้ยวหวานมันเผ็ดจะหวังเอ้ยแถมมีเม็ดก็มะยม
ทำไมจ๊ะ โอ้ เอามาทำอะไร
เอาหวังชอบกินมะยม
กินหรือเปล่า
อ๋อชอบกินผลไม้
ไอ้หวัง กินเสร็จแล้วขอเม็ดคืนด้วยนะ
ทำไม
เอ้ยให้มันไปเถอะหวงไม่
หวงเม็ด
แหมอีนี่
ได้
ซะด้วย
ก็ไม่เคยหวงละให้สะบัด
คนใจดีจ้ะ
เอาเหลือไว้บ้าง เออจะมาให้ชม เออจะมาให้ชม อวดดีนะบางโดนรับจังๆไปนั่งระทม
ว่าพี่
เอาว่างกันเหรอ
ว่า
เก่งเก่งเก่ง
ว่าพี่ก็เป็นหนุ่มใหญ่พี่เที่ยวมาหลายมณฑล
หนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่
มาเจอผู้หญิงหลายคนกูยังไม่สนใจชม
เจอหน้าพวกผมเท่านั้นเรียกขึ้นบ้านขึ้นช่อง
มีของวางไว้รับรองเขาเรียกร้องกับผม
ดีนะยังเรียกเราขึ้นบ้าน
มีทั้งทองหยิบฝอยทองรับรองเอาใส่จาน
หัวเค็มเปรี้ยวหวานมันถ้าใส่จานเขาเรียกขนม
นั่นนะขนุนลูกจันแม่ข้าวหวานเขาจัดไว้
เขามีลูกถูกใจเพราะท่านผู้ใหญ่อบรม
เราอย่าละลาบละล้วงเจ้าของเขาห่วงเดี๋ยวเกิดเหตุ
ว่าคืนนี้แม่ต้อยก็จัดพิเศษร้องเป็นกรเม็ดมายอยม
ทำไมต้องมีมายออยู่
ยมไม่ใส่ยอมจะเป็นมะยมได้ยังไงล่ะ
โอ้โห
หรือจะเอามาดอดัน มันเปรี้ยวเหมือนกันนะ
เอามายมไม่จะเอามาดันเนี่ย
แม่มะยมหวานเย็นผมเคยเห็นเมื่อคืนนี้
เออนะ
พอเคยเจอที่พาทีเม็ดยี่หลีไม่ค่อย
เม็ดลีเลยเหรอ
โอ้โหเปรี้ยวเว้ย
แหมไม่มีไอด้วยนะว่าเคยเจอที่พาชีเม็ดนี่รีไม่เคยกลมแม่ไม่ยมเม็ดเดียวนะมีทั้งเปรี้ยวและเค็ม
ไม่ค่อยจะกลม ถ้าไม่ได้ใส่ชะเอมแล้วมันต้องเค็มและขม
แต่พอกระทบปลายลิ้น แต่พอกระทบปลายลิ้นเฮ้ยมันมีกลิ่นละเหม็นเปรี้ยว
ไอ้หวังจะค่อยๆเคี้ยวแม่ต้อยเขาเสียวเม็ดไม่ยอม
ทำไม เสียวฟันหรือเสียวไม่ยอม
เจอฝนเข้า
มาให้ชม วันนี้นะบางโดนรักจังๆเป็นอ่างระทองตะวันสัญญาเอ่ยมาให้ชมมา
ที่บ้านฉันมีมากมายมีแก